เว็บไซต์ ET Today เผยเรื่องราวที่กลายเป็นประเด็นถกเถียงดุเดือดบนโซเชียลมีเดียของไต้หวัน ภายหลังมีเจ้าของร้านอาหารญี่ปุ่นรายหนึ่งในไต้หวันได้ออกมาโพสต์แชร์ภาพ เพื่อถามความเห็นจากชาวเน็ตว่าเมนูอาหารญี่ปุ่นที่เห็นในนี้มันแพงเกินไปหรือไม่สำหรับลูกค้าที่มากินถึง 6 คน โดยเจ้าของร้านได้โพสต์ลงใน Facebook กลุ่มชุมชนออนไลน์กลุ่มหนึ่ง ซึ่งมีผู้ติดตามมากกว่า 1 ล้าน เผยว่าไม่กี่วันก่อนมีลูกค้ากลุ่มหนึ่งมี 6 คน มาสั่งอาหารเป็นซาซิมิรวม 2 ที่ และมีซูชิอีก 16 ชิ้น รวมทั้งอาหารปิ้งย่างอีกหลายจาน รวมแล้วราคา 3,800 ดอลลาร์ไต้หวันใหม่ หรือราว 4,500 บาท ภายหลังจากลูกค้ากลับไปแล้วได้เขียนวิจารณ์บน Google แสดงความไม่พอใจต่อราคาอาหารที่แพง ไม่ชอบการตกแต่งร้าน และทัศนคติของพนักงานเสิร์ฟ ตอนแนะนำเมนูแย่มาก โดยรวมแล้วให้คะแนนเพียงแค่ 1 ดาวเท่านั้น ทั้งยังกล่าวตำหนิเรื่องความหนาของเนื้อปลาดิบในจานซาชิมิอีกด้วย โดยในโพสต์ของเจ้าของร้านได้เผยภาพซาชิมิเต็มจาน พร้อมกล่าวว่าขอถามหน่อยคุณจะได้ปลา 11 ชิ้น และหอยเชลล์ฮอกไกโด 1 ตัว จากพื้นที่ยอดเยี่ยมของเขตซงชานเมืองไทเป รวมทั้งกุ้งหวาน 2 ตัว ตกราคาจานละแค่ 720 ราว 850 บาท คุณมีปัญหาอะไรกับความหนาของซาชิมิในร้านอาหารญี่ปุ่นทั่วไปหรือเปล่า ภายหลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ออกไป บรรดาผู้ใช้โซเชียลก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นโต้แย้งแบ่งออกเป็น 2 ฝ่าย โดยส่วนหนึ่งเห็นว่าคุ้มราคา อีกส่วนมองว่าอาจจะแพงเกินไปจริง โดยชี้ว่าคิดว่าราคานี้แพงไปหน่อย หากแค่มองแบบนี้ในร้านธรรมดาเช่นนี้ อาหารไม่ได้ดูมากมายสำหรับลูกค้า 6 คน แค่พอแบ่งกันกินได้ ราคานี้อาจจะดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่